สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาไลฟ์สดเกี่ยวกับ Toyota Sienta เนาะปี 2019 นะคะ
ใช่ค่ะ ราคา 629,000 บาทนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูเนาะ
ค่ะ
คันนี้เลยเนาะ ตัวท็อปเนาะพี่ปอนเนาะ
ใช่ค่ะ
1.5 ตัว V นะคะ ดูได้เลย ข้างหน้านี่ minor change แล้วนะลูกค้า ดูได้เลยค่ะ ประตูไฟฟ้านะคะพี่สองด้านเลย
ค่ะ
ชุดแต่งรอบคันเลยค่ะพี่ ดูภายในนะคะกว้างมากตอนนี้
เชิญชมด้านในได้เลยนะคะ มันมีทั้งหมด 7 ที่นั่งเนาะ
อันนี้เป็นประตูไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ประตูไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
ขึ้นลงสะดวกนะครับ
ค่ะ
อย่าเงียบสิอย่าเงียบสิฮัลโหลฮัลโหลไลฟ์สด
ค่ะ ข้างในกว้างมากเลยอ่ะ เดี๋ยวตีจะนั่งให้ดูนะคะ
อ่า
อันนี้คือเซลตีเนี่ยกว้างมากเลยลูกค้า เห็นแบบเล็กๆกระทัดรัดอย่างนี้นะคะ ไปในเมืองนี่คือสะดวกมากเลยค่ะ
อืม
ข้างหลังถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่อยาก นั่งใส่ของได้เลย พับแล้วก็วางของได้เลย
อ่า
อันนี้พับเบาะไว้ให้ลูกค้าดู
อืม
นะคะ เครื่องเบนซินค่ะ 1.5 ราคาโปรโมชั่นค่ะพี่เนาะข้างหลังนี่ภายในนี่คือกว้างมากเลยค่ะ
ไปดูข้างหลัง
นะ
ด้านหลังนะคะ ถ้าลูกค้า อยากมีพื้นที่ในการวางของเยอะก็พับ
ครับบอก
เบาะไปได้เลยนะคะ ทำให้มีพื้นที่วางของเยอะขึ้น
มันเป็นรถครอบครัวที่แบบว่ากระทัดรัดนะคะลูกค้า
อ่า
นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ปี 2019 นะคะ
ด้านหลังก็มีที่วางแก้วเหมือนกันนะคะ สองข้างเลย
ปี 2019 ค่ะ คันนี้นะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 602,000
629,000 บาทนะคะ
ใช่
ออกห้างเท่าไหร่ครับ8
ประมาณ 8 กว่า ใช่ค่ะ ตัวนี้ไมล์แท้นะคะ ไมล์แท้ 40,000 กว่าโล ใช่
ใช่
รถสวยมาก ไม่มีเฉี่ยวชน
รถ3 ปีราคาหายไปเกือบ300,000คุ้มนะ
ใช่ค่ะ ใช่ <laughs> สวยมากเลย
โห
ค่ะ ดูค่ะภายในได้เลยค่ะพี่ เนาะแต่งรอบคันเลยค่ะพี่
เดี๋ยวภายใน ห้องขับกันเลยดีกว่า
อ่ะได้ค่ะ
เราเข้าไปนั่งดูเลยพี่ปอน ปึ๊บ รอจอรอจอ
นี่ค่ะภายในเนาะ
นี่นะคะ
อ่ะเดี๋
นั่งแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างครับผมคันนี้
ยวน้องสตาร์ทได้เลยไหม
กว้างนะคะ กว้าง กว้างมาก ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ
เหยียบเบรกก่อน
น้องสตาร์ทได้เลยใช่ไหมคะ
เหยียบเบรกค้างไว้แล้วกดสตาร์ท
ค่ะ แอร์เย็นมากเลยค่ะลูกค้านะ สนใจนะคะ หารถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ Toyota
Sienta ปี 2019 นะคะ
ใช่
ไม่ได้แท้แค่40,000 นะจ๊ะ
ตัวนี้ประหยัดนะคะ ไมล์แท้ 40,000 กว่าโลนะคะ
อุ้ยหลีไงอะ ใช่ค่ะ
สามารถเช็คประวัติได้นะคะคันนี้ไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วม
ทำงานใหม่เพิ่งผ่านโปร ออกได้ไหมครับเงินเดือน15,000
ลอง
มาปรึกษากันก่อนได้
ปรึกษาดูนะคะ
นะคะ ติดต่อเซลตีกับเซลปอนได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากสอบถามเรื่องการออกรถนะคะ
อ่า ครับผม
ว่าลูกค้าอาจจะไม่มั่นใจว่าอุ้ยพี่คะลูกค้าตัวลูกค้าเองเพิ่งทำงานได้ 4-5 เดือนออกรถได้ไหม
อ่า
ติดต่อเซลตีกับเซลปอนได้เลยนะคะมาคุยกันนะคะ
ครับผม อ่าออกรถนี่
การออกรถ
ออกรถยากไหมครับใช้เอกสารอะไรบ้าง
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
เอกสาร อ่ะ ค่ะ
เบื้องต้นใช้อะไรบ้างเอ่ย
ไม่ยุ่งยากนะคะก็มี statement บัตรประชาชนนะคะก็ลองเข้ามาเช็คประวัติดูก่อนเนาะ
อ่า อ่า
ค่
อ๋อ
คุยคร่าวๆก็ได้ค่ะ
ะ
ลูกค้าชอบรถคันไหน แต่คันนี้ตอบโจทย์ที่สุดค่ะ 7ที่นั่ง
อืม
ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาก็ลองทำจองเข้ามาแล้วเดี๋ยวเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่เลยนะคะ
อื ม
ยินดีบริการค่ะ รับส่งทั่วประเทศค่ะพี่
ข้างหน้ามี option อะไรให้โชว์บ้างครับเนี่ย
ค่ะ
มีเริ่มจากอะไรดี
จอค่ะ
พวงมาลัยนะคะ
อ่า
เป็น multifunction นะ
โอ้ อ่า
ถูก
คะ
ฮะ
ต้อง นี่ค่ะ
จ้ะ
กดตรงนี้เลยติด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 ได้
อืม
แล้วก็เป็นหน้าจอ
อ่ะจอ touch screen
ทัชสกรีนนะคะ
แอร์ดิจิตอลเรียบร้อย
แอร์ดิจิตอล
อ่า
สวยมากค่ะลูกค้านะ
เดี๋ยวนะ
ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
นักศึกษาจบใหม่สามารถออกได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ลูกค้าติดแบ็คลิสต์นี่ออกได้ไหม
ออกได้ลองส่งข้อความไม่ก็ทักมาในข้อความดูนะคะแล้วเดี๋ยวคุยเป็นเคส
อ่า อ่าฮะ
by เคสไปแล้วกันเนาะ
อ๋อก็คือไงก็ปรึกษากันก่อน
ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะปรึก่ษากันก่อน
อ่า
สอบถามเรื่องรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์สอบถามได้เลย แต่ส่วน
คันนี้ จัดได้สูงสุดกี่งวดครับผม
72งวดค่ะ
84
84
84
งวด
อ๋
งวด
อ่า
อ
โอเค
84 งวดค่ะพี่เนาะเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะลูกค้าคันนี้
ออกมาแต่ตัวเลย
มาแต่ตัวค่ะแล้วมาขับรถไปเลยค่ะ
เอาเรื่อง
เอกสารต้องพร้อมนิดนึงนะคะ ลูกค้าถ้าไม่พร้อม ก็ออกได้เหมือนกันค่ะ
มีโปรอะไรแนะนำไหมครับตอนนี้
เนาะ มีโปรอ่ะตอนนี้มีโปรอะไรคะพี่ปอน
อ่าโปร
ดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ย อยู่ที่ 2.79 นะคะลูกค้า
อ่า
รีบๆมากันเลยนะคะดอกเบี้ยยิ่งกว่ามือหนึ่งอีกนะคะ
อืมมือหนึ่ง
ขับก่อนผ่อนที่หลังค่ะลูกค้า
ใช่เหรอ
อืม
ใช
อย่างนี้ถ้าขับเสร็จปุ๊บไม่ผ่อนหนีเลยได้ไหม
่
<laughs>
อ้าว เอาคันไปคุยเล่นกัน
ค่ะอะไรนะ
No
ตายค่ะ
ค่ะพี่เนาะ
โอเค
สนใจก็ติดต่อเซลติกับเซลปอนได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วผมขอโชว์ดูข้างหลัง
ย้ำอีกทีนะ คันนี้นะคะปี
ย้ำย้ำ
2019 นะคะ ราคา 629,000 บาท
อืม
ตัวท็อปนะคะ 1.5 ตัว V นะคะข้างหน้านี่
อืม
minor change แล้วค่ะลูกค้า
อืม
ภายในสะดวกค่ะ กว้างค่ะ เหมาะมากเลยค่ะ ครอบครัวไหนที่เป็นครอบครัวใหญ่อะค่ะ เหมาะมากกระทัดรัด ไม่แคบนะคะ
อืม
ลูกค้า
บางทีพวกรถ
ไม่
SUV มันก็จะใหญ่ไปอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ขี่ในเมืองอาจจะไม่ค่อยสะดวกสบาย
อ่า
แต่คืออันนี้แบบว่าได้เลยค่ะพี่
อ่า
ประหยัดด้วยนะคะเป็นเครื่อง
อืม
ใช่
1.5 นะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ได้เดี๋ยวขอดูโชว์หลังแป๊บ
ได้ค่ะ เนี่ยภายในคือเบาะแบบใหม่กริบเลยค่ะ อันนี้รถมือสองนะคะเนี่ยสภาพแบบมือหนึ่งมากเลยค่ะลูกค้า
ดูเป็นสไลด์สองฝั่งเนาะ
ออกคันนี้ไปเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะ
ใช่ประตูสไลด์
โชว์หน่อย ดึงทีนึง ดึงออกมาทีเดียวปล่อย
เห็นไหมคะ เป็นประตูไฟฟ้านะคะ
อันนี้รับ turn รถไหมครับคันนี้
รับ turn ค่ะ รับ turn ทุกรถเลยนะคะลูกค้า
ลูกค้าบอกว่าถ้ามีเซียสเอามา turn ได้ไหม
ได้ค่ะลูกค้า ขับเข้ามาที่กฤษฎากู๊ดคาร์เลยนะคะ
รับ turn รถนะไงก็เข้ามาคุยกันก่อนเนาะ
ค่ะ เข้ามาคุยกันก่อนค่ะ
ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับผม
มาแล้ว
ช่องทางการติดต่อหน่อยครับว่าติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง
เบอร์บริษัท
ตรงมายามโป
ค่ะ
ช่องติดต่อเราได้ทางช่องทางไหนได้บ้างครับผม
ทางเพจเลยค่ะ ทางเพจ Kitsadagoodcar ค่ะใช่
Facebook TikTok YouTube
ทาง Facebook ทางเพจ Kitsadagoodcar นะคะ แล้วก็ทาง TikTok นะคะ YouTube ก็มีนะคะกดเลยค่ะ
YouTube ก็มี หรือ
หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะคะ
โทร
088-628-1169 เซลตีค่ะ
083
083
222
083 222
3
2203
2203 นะคะ ย้ำนะคะ 083-222-2203 นะคะ
3 โอเค
โทรเข้ามาได้เลยค่ะ
ยังไงสนใจติดต่อเข้ามาเนาะ
ค่
ค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
ะ สำหรับวันนี้เรา
สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอลานะคะ บ๊ายบาย